อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084-953-3434
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาด ที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 081-920-5353 หรือ 098-965-5964
สวัสดีค่ะ อยู่กับงามและ Meet and Eat นะคะ วันนี้งามอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 สามพรานนครปฐม จะพามาทานอาหารไทยสไตล์ลูกทุ่ง ที่รสเด็ดเผ็ดจัดจ้าน ที่ร้านนี้เลยค่ะ ครัวแม่แช่ม ร้านครัวแม่แช่มเปิดขายมาแล้ว 24 ปี ซึ่งคุณเล็กลูกสาวเจ้าของร้าน ที่ปัจจุบันได้เข้ามาช่วยดูแลร้าน ได้เล่าให้ฟังถึงที่มาของร้านว่า ร้านนี้เปิดโดยคุณพ่อกับคุณแม่ที่ชื่นชอบการทำอาหาร จึงได้เปิดร้านนี้ขึ้นมา ส่วนชื่อร้านนั้นตั้งชื่อตามคุณย่าของคุณเล็กค่ะสำหรับเมนูอาหารที่ร้านครัวแม่แช่มนั้น มีให้เลือกทานเยอะมาก แต่ที่มาแล้วต้องไม่พลาดที่จะสั่ง ก็คือเมนูขึ้นชื่อของทางร้าน อย่างปลาช่อนลุยสวนสมุนไพร ซึ่งจะใช้ปลาช่อนสดเท่านั้น นำมานึ่ง 15 นาทีจนปลาสุก ทำให้เนื้อปลาเด้งพอดี และมีความหวานจากเนื้อปลา ส่วนสมุนไพรที่ใช้มีกระเทียม ตะไคร้ กระชาย หอมแดง โรยด้วยใบกะเพรา เพื่อให้มีรสชาติเผ็ดจากสมุนไพร ราดด้วยน้ำลุยสวนสูตรเฉพาะของทางร้าน พร้อมเสิร์ฟบนเตาถ่านร้อนๆกระดูกอ่อนคั่วกลิ้ง ร้านจะนำกระดูกหมูมาตุ๋นจนนุ่ม แล้วนำมาผัดกับพริกแกงที่ทางร้านทำขึ้นเอง รสชาติเผ็ดนำ ส่วนหมูนุ่มละมุนลิ้น หอยแครงลวก หอยแครงคัดไซส์จากแม่กลองหรือมหาชัยเท่านั้น โดยคัดขนาดของหอยเฉพาะที่ตัวใหญ่ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้าน ปลาทูฉู่ฉี่ ใช้ปลาทูจากแม่กลองที่มีความมันพอดี ผัดกับพริกแกงฉู่ฉี่ที่ทางร้านปั่นเองทุกวัน ขาหมูทอด ขาหมูทอดเหลืองหอมที่ใช้ขาหน้าของหมูนำมาทอดจนพอดี ทานคู่กับน้ำจิ้มหวาน ขาไก่ตุ๋น ตุ๋นไก่จนนุ่มเปื่อยพอดี เมนูนี้โดนใจสายชอบแทะแน่นอนค่ะ ร้านครัวแม่แช่ม เปิดขายเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ สามารถโทรสอบถาม โทรสั่ง หรือโทรจองโต๊ะได้ที่เบอร์ 089-443-9869 อย่าลืมนะคะ ถ้าแวะมาที่สามพรานนครปฐม ต้องมาทานอาหารไทยสไตล์ลูกทุ่ง ที่รสเด็ดเผ็ดจัดจ้าน ร้านนี้เลยค่ะ ครัวแม่แช่ม รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat confirm ค่ะ
ครัวคุณต๋อย